โอเคผมขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนก็ด้วยครับฟีดาเขาสมาคาสูเอนะครับก็ดีเข้ามาอยู่ในเกม raise a floppa โอเคก็เสียงอย่างแรกคือเสียงผมอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผมนั้นได้เล่นเกม Minecraft จนถึงตี 3โอ้ ตอนแรกคือผมนั้นกะว่าจะเล่น จนถึง4 ทุ่มนะครับ แล้วผมเล่นเพลินไปหน่อยมาดูโมงอีกที มันตี 3โอ้ my god แล้วคือแบบเวลากูจะไปนอนใช่ไหมแล้วกูนอนไม่หลับ แล้วก็ผมนั้นนอนไม่หลับจนถึงประมาณ7 โมงเช้าอ่ะ ก็เลยไม่ได้นอนนะครับ เสียงผมอาจจะเพี้ยนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเค มาเริ่มกันเลยวันนี้เราอยู่กับ floppa ใช่ floppa เป็น มันเป็น meme นะครับมันเป็น meme นะครับเกี่ยวกับตัวแมวนะครับนี่มันจะเป็นแมว What floppa start to date What กูฆ่า floppa โอเคเดี๋ยวมาเริ่มใหม่ก็แล้วกันโอเคมาเริ่มใหม่โอเคตะกี้นี้ตัว floppa มันระเบิดนะครับว่ามันน่าจะหิวนะครับโอเคผมว่ามันกดตรง floppa มันก็จะได้เงินนะครับกด floppa มันก็จะได้เงินนะครับโอเคมันจะปล่อย เหมือนขี้เป็นเงินเลยอ่ะนั่นแหละ เนี่ยดูนะผมกด floppa แล้วเงินมันออกจากทางตูดอ่ะ ผมว่ามันน่าจะขี้เป็นเงินนะครับโอเคตอนนี้คือกูมีเงิน70สามารถซื้ออาหารของ floppa ได้โอ้ซื้ออาหาร floppa คืออะไรวะใส่ซ้ำ กินซับ floppa โอเค กดตรง floppa ไปเรื่อยๆนะครับ ตะกี้นี่กูก็บ่นเยอะเกินไปก็เลย floppa มันก็เลยระเบิด <laughs> ก็การแต่งตัวของผมนั้นอาจจะดูเพี้ยนนิดนึงนะครับเพราะว่าเกม Roblox นั้นมันลบเสื้อกูออกไปเสื้อกล้ามอ่ะที่ผมใส่ตลอดอ่ะมันลบไปตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะผมก็เลยเปลี่ยนตัวไป ผมก็เลยเปลี่ยนการแต่งตัวมาโอ้ my god floppa อยู่แล้วกินแล้ว floppa แต่เข้าไปซับ floppa โอเคค่าความสุขนี่คืออะไรวะตอนนี้คือผมมีเงิน100แล้ว roommate เหรอเขาให้ค่าเช่าเหรอแบบนี้มีภาษาไทยนะครับโย่ค่าเช่าของคุณเท่าไหร่ค่าเช่าของคุณเท่าไหร่ My rent is 50 เหรียญโอเคค่าเช่าของเขาก็น่าจะ50 เหรียญนะครับเอาเป็นว่า มันจ่ายค่าเช่าเลยวะ Raise this tomorrow โอเคมันจะจ่ายพรุ่งนี้นะครับโอ้ยโอ้ my god เดี๋ยวนะแป๊บนึงกู save ก่อน save ละเฮ้ย floppa หิวอ่ะเดี๋ยวเนี่ยระเบิดตัวเองตายนะแป๊บนึงให้อาหารก่อน โอเคนี่มากินแล้ว floppa แง้วแง้วแง้วดูดิเวลาเรากดตัวนี้มันจะได้ยินเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมลองเพิ่มเสียงดูนะครับ
Brand new.
วิเดี๋ยวนี้ <laughs> โอเค สัตว์เลี้ยงฟอปเปอร์มันคือแล้วตะกี้นี้อ๋อมันจะเป็นการลูบหัว floppa แล้วก็ค่าความสุขของ floppa ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ผมอยากรู้นะครับท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าค่าความสุขของ floppa หมดแล้วมันจะระเบิดหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวค่อยทดลองก็แล้วกัน กูขี้เกียจแบบ ขี้เกียจออกเกมเข้าใหม่นั่นแหละเฮ้ยดูเหมือนของ floppa จะหิวแล้ว ทำไมมึงกินเยอะจังเลยวะ floppa เลี้ยงยากนะเนี่ยเลี้ยงยากกว่าหมาที่บ้านกูอีกเนี่ยโอ้โห floppa มึงกินแล้วขี้แตกนี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมสามารถซื้อ what the heck มันคืออะไรวะโพสุเนี่ยมันบอกว่า floppa จะลดลง30เหรียญ หลังจากแต่ละการใช้งานกูไม่เข้าใจกับเกม Roblox มันแปลให้กูโอเค floppa มันหิวละเดี๋ยวแป๊บนึงให้อาหาร floppa ก่อนทำไม floppa มันหิวเร็วจังเลยวะ นั่นแหละ เลี้ยงยากจังเลยนะจะ floppa มันสามารถออกไปข้างนอกได้หรือเปล่านะตะกี้นี้ผมเห็น werewolf นะนำไอ้นี่คืออะไรวะผมว่าไอ้นี่มันน่าจะเพิ่มค่าเฮ้ยประตูด้านหลังเปิดแล้วเพิ่มค่าแบบ ค่าเงินให้เรานะครับโอเค floppa ไปนึง floppa มันหิวน่ะให้อาหาร floppa ก่อนแล้วค่อยไปประตูหลังประตูหลังอยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นอะไรปึ๊บนี่ใส่ซาม ไม่ได้ว่ะมันใส่ทับกันไม่ได้โอเคใส่ซามปึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึง ไปประตูหลังก่อนประตูหลังนี่คือเลยปึ๊บประตูลึกลับ ซีนิตี้อ๋อมันเป็น backroom นะครับ backroom นะ ทางออกประตูลับอ๋อมันสามารถแบบ อันนี้คือเราปลดล็อก backroom นะครับ เฮ้ยเอาค่าเช่ามาให้ซันเช่า alright yeah โอ้โหได้50ว่ะไม่ดีกว่าไม่ได้อะเดี๋ยวผมต้องซื้อเครื่องไซส์ของ floppa แล้ว floppa ขี้แตก ผมอยากซื้ออะไรดีวะผมจะซื้อเตียงนอนของ floppa แล้วกันไม่ผมจะซื้อมิส floppa เงินคูณ2นะครับส่วน spawn น่ารำคาญ floppa ทาโร่น่าจะเป็นลูกของ floppa นะนั่นแหละน่าจะเป็นลูกไม่ก็เมียมันนะครับ เมียของ floppa เอาตอนนี้กูซื้ออาหารก่อน เสียงอะไรวะเดี๋ยว โอ้มันมีคนมาขายนะครับซื้ออะไรวะเดี๋ยวอ๋อมันให้เราซื้อ clicker อัตโนมัติราคา 1,000 เฮ้ย หรือว่าผมควรเก็บเงินไปซื้อไอ้นี่วะเพราะว่ามันจะ clicker แบบ มันจะคลิกให้เราอัตโนมัติเลยกูไม่ต้องแบบมาคลิกแบบคอยคลิกไอ้อยู่ตรงนี้น่ะป้านี่แกขี้แตกอีกแล้วเหรอฉันเหนื่อยแล้วนะฉันจะเอาแกไปปล่อยวัด <laughs> ไอเบคอนนั้นมันจะหายไปวะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอซื้อตัวนั้นก่อนกลัวว่ามันอาจจะหายไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินให้ได้ 1,000 แล้วไปซื้อ clicker อัตโนมัติก่อนแล้วตัดมาอีกทีนะครับ
A few moments later.
โอ้ยโอเคตอนนี้คือผมเก็บเงินได้ 1,000 ละ Yes ผมซื้อ clicker อัตโนมัติได้ละ มันก็จะปล่อยเงินให้เราอัตโนมัติแล้วครับ Yes กูไม่ต้องกดตัว floppa แล้ว กูแค่เก็บขี้ให้มัน โอ้ในระหว่างที่ผมเล่นประมาณ ในระหว่างนั้นแหละในระหว่างนั้นแหละ ผมนั้นก็ได้ไป เห็น นี่โคตรเท่เลยนะผู้ชม floppa แห่งชายชาตรี โอ้โหแหลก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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปนึงไปเก็บเงินของ floppa ก่อน โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเยอะเกินไปละ เดี๋ยวผมขอซื้อ นี่ floppa อีกตัวหนึ่งโอ้โหครอบครัว floppa เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่รู้วิธีการเลี้ยง floppa ตัวเล็ก โอ้โหสามเล็ก500อ้าว ชิบหายแล้ว ผมต้องเก็บเงินให้ได้500นะครับ ไม่งั้นลูก floppa มันตายเนี่ย เพราะว่าไม่มีสามเล็กนะครับ มันต้องซื้อสามเล็กอีก500นะครับ ใช่ใช่ โอเค นี่ใส่ซาม ใครมันมาเคาะประตูวะ เปิดพัสดุ เรียกคนอ่านนี่ฉันลืมส่งกุญแจให้คุณไปที่บ้านขอโทษนะครับ วัด อ๋อ โอ้ย มันเปิดข้างนอกได้แล้วอ่ะ โอเค โอ้โห เฮ้ย เร็วอยู่นะ ใจเย็น กูปล่อย กูเก็บเงินไม่ทัน floppa no โอ้โห ผมต้องเลี้ยง floppa ค่าใช้จ่าย floppa มันรู้สึกว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่ มันจะสูงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าตัวเมียนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่า ตัวเมียนี่มันต้องได้กินอาหารหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่ได้กินนะครับ ได้กินแค่ตัวลูก หยุดอยู่เฉยๆดิ กูลูบหัวไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องจ้างเนโกเมียนมาละ เนโกเมด no <laughs> นี่เหรอเนโกเมด no เนโกเมดโอ้เอาไปเอาก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาแม่เนโกโอ้โหแม่เนโก5,000ไม่ว่าเนโกแต่เย็นและดีกว่า ฝนดาวตกเริ่มขึ้นแล้วฮะโย่ my god ผมอยากให้เนโกเมดมันวิ่งเก็บเงินให้ผมนะโอ้คุณแหลกเวลา floppa มันนอนแล้ว เวลา floppa มันหลับแล้วมันปล่อยเงินรัวๆเออแล้วคือกู lag ตอนนั้นแหละกู lag เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องซื้อใบหย่าร้างให้ floppa ละ โอเคกำจัดนางสาว floppa แต่ว่ามีลูก2คน ค่าใช้จ่ายกูไม่พอละเออเอาจริงๆนะ ลูก2คนก็พอละเก็บเงินไม่ทันแป๊บนึงกูขอเก็บเงินก่อน <laughs> เอาไปเอามากูวิ่งเก็บเงินไม่ทัน floppa แล้วคือกูไม่ได้ ลูบหัวให้ floppa เลยนะมัวแต่วิ่งเก็บเงินเนี่ยปิ๊งป่องอะไรไม่รู้อ่ะเออผมซื้อปิ๊งป่องเฮ้ยเดี๋ยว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 เจ้า floppa เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้า bandit มา เอาเฮ้ยออกไปจาก floppa นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฆ่า floppa ผม เยอะ เซอ เยอะ floppa หนีไป ตายตาย floppa กูตาย กูว่าแล้วโอ้ มาดูกันนะครับว่า มันจะ save หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ save ให้กู กูก็ไม่มีEP 2ก็ไม่มี
A few moments later.
โอ้ยท่านผู้ชมมัน save ให้ผมว่ะเฮ้ยแต่ว่าไอเอ้ยมันมีตัวเก็บเงินให้ผมว่ะอันนี้มันคือตัวอะไรวะ มันเป็นตัวแมวหกหน้าว่ะเฮ้ย ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่เป็นไงบ้างครับสำหรับ map Raise is floppa นะครับ Raise is floppa นั่นแหละ ก็เป็นแบบที่เกี่ยวกับการเลี้ยงตัวแมวแห่ง meme นะครับก็ถือว่าสนุกดีนะครับสนุกดีเพลินดีนะครับ ก็มันแบบเต้นฆ่าเวลาได้แล้วก็แบบเป็นแบบที่ดีอยู่นะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปหากันเอาเองนะครับผมไม่แปะลิงก์ <laughs> โอเค <laughs> ผมไม่แปะลิงก์นะครับเอาเป็นว่าไปหาเล่นเองนะครับ มันก็อยู่ในหมวด popular นั่นแหละ คนเล่นก็ประมาณ 20,000 นะครับ20,000 ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็สนุกดีสนุกดีนะครับถ้า คนดูเยอะนะครับ ผมก็อาจจะมาทำ EP 2 นะครับนั่นแหละ ก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฟลอปเปอร์ไปละ